สวัสดีทุกคนผมโทสแล้วก็เฟรมนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาจบเกม Minecraft กัน แต่ไม่จบธรรมดานะครับ เราสามารถ Copy บล็อกอื่นได้เนาะ
ยังไงพี่
อยากรู้ใช่ไหมครับ โอเคดูคลิปต่อไป
ครับ อ๋อโอเค
ขั้นตอนการก๊อปนะครับ ไปหา sugar cane มา
Sugar cane Where are you
ปิด run
โอ้ยเจอแล้ว sugar cane เจอแล้วโอ้เยอะด้วย
เจ๋ง ขั้นแรกนะครับทำเป็น paper ซะ
Paper ทำไง
sugar cane วางเรียงกัน 3 อัน จะได้ paper
อ๋อ <laughs> โอเคได้ค่ะ <laughs>
<laughs> เวน โอเค อ่ะ ต่อไปได้ paper มาแล้วใช่ปะ
ใช่
วางขวาบน
อ่า
แล้วก็วาง stick ตรงกลาง
อ่า
แล้วก็ซ้ายล่าง หยิบออกมา ว้าว
ไม่ได้อะ
อ๋อ ต้อง shift อ๋อ shift คลิกขวา shift คลิกขวา
อ่าอ่าอ่าไงต่อ
อ่ะ แล้วก็กดคลิกขวาเป็นการวาง เนี่ย เพราะว่าที่เราอยากให้ทำเพราะว่าเราเจอเหล็กเว้ย เอ้าชิกลายเป็นดินไปแล้วแป๊บนึง
โอ้ ถ้าเราสามารถออฟอันนี้ได้ปะเอาไปพวก
เหล็ก ว่า
Ender Eye
มันไม่มีอะไรให้ก๊อปอะดินี่เหล็กเต็ม
เฮ้ย
<laughs> เหล็กเต็มเลย เฟรมมาไหนอะเฟรมอุ้ย
ฮะ อ๋อนี่เลยเฮ้ย
ว้าวเหล็ก ว้าว
เฮ้ยถ้าเราเจอ diamond นะ
เฮ้ยไม่แน่ มีแกะมีแกะไม่แน่มืดจะมืดแล้วนะเอ้ยแกะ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 
เดี๋ยว
ไม่ต้องแต่ขนแกะมานะครับ
อืม
เรามีเครื่องก๊อปปี้ฉลาดฉลาดนะ คนฉลาดเป็นไงแป๊บนึงนะถ้ามันก๊อปเตียงได้ปะวะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่คิดได้อาจจะได้ก็ได้นะเพราะมันเป็นบล็อก
<laughs> มันมีสองบล็อกอะดิแป๊บนึงต้องลอง เออ
ได้ได้ได้นี่ไง
เฮ้ยมันได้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 แต่มัน
แต่มันไม่สมประกอบ
อ๋อมันต้อง ก๊อปหัวมา มันต้องก๊อปหัวมาถึงจะได้เว้ยแป๊บนึงถ้าเราใส่ของไว้ใน furnace จะเกิดอะไรขึ้น
ถือเลย
เฮ้ยมันก๊อปได้
เอามาทั้งอันเลยเหรอ
เฮ้ย เออแป๊บนึงหวานหมูแล้วทีนี้โอเคได้เหล็กเพิ่มมา3ก้อน
อ้าวแล้วถ้าเกิด
4 5 6 6 7 8นะ
พี่ทอด ดูนี่สิ
เออเออนั่นแหละแต่เราขี้เกียจทุบอ่ะเฮ้ยเฟรมเฟรมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเรารู้วิธีแล้วแกเอาเหล็กใส่ในนี้ เฮ้ยมันใส่ได้มันใส่ได้
แต่แบบ ยังไม่ได้เผาใช่ปะ
เผาแล้วก็ได้ มันใส่ได้มันใส่ได้ต้องวางเอาต้องยัดเข้าไปข้างในเอาเอ้ยเราทำเป็นกล่องแทนดิฮัลโหล
อ๋ออ๋อ เออว่ะพวกเรา
ใส่เหล็กเข้าไป หยิบออกมา
เออ เราใส่เหล็กก้อนเข้าไป
4 อันแล้ว6 อันแล้ว
อ่า แล้วก็เอาสี่อันมารวมกันอ่า อ่า
เสียงเปิดกล่องเต็มไปหมดแล้วตอนนี้
อ่าหลงแน่
โคตรโกง
เอ้ย40มาแล้ว
เราว่าเราชุด stop
64กับอีก16แล้ว
เราว่าเราครบละเราเพียงพอแล้วตอนนี้เราทำชุดเกราะเหล็กกันก่อนเอ้ยถ้าเรามีเหล็กอย่างนี้เราเป็นนายทุนได้นะบ้านไม่เดี๋ยวเจอ
โอ้ โอ้
ไงสวัสดีผมคือชุดเหล็กครับเราจะไปโดเฮเบลบ้านในมีซีเว้ย
แต่เราไม่มีอาหารตอนนี้เราไม่ได้สังเกตเลย
เฮ้ยอาหารยังพออยู่มีพอ
เฮ้ยอยากรู้ถ้าเราก๊อปแก่ล่ะ
ก็ไม่ได้มันก็ได้แค่บล็อกอ่ะดูดิเห็นไหม
อ๋อก็จริงไง
มีแพ้ด้วยแพ้ภูเขา อ้าวแล้วตีไปทำไมน่ะ
เฮ้ย <laughs> แล้วพี่อะฆ่ามัน
เฮ้ยแป๊บนึงถังน้ำอะ ไอ้เฟรม
อะไร
แย่เก็บไว้
ขอโทษ
เออว่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทำอาหารก่อนปะ
เออแล้วก็เผา
นี่ไงนี่ไงเราได้นี่แล้ว ก๊อปปี้ เฟรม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 นี่อาหารเพียบเลย
32
ตอนนี้เรามีอาหารเพียงพอละ ไป
ล้นเลยพี่ <laughs> โอเคปา let's go
ไปไปเลยเจอที่จะเจอไปแล้ววันนี้ มีแต่เลวีน่ะมีเพชรปะหาเพชรไหม
ลองไหม เอาดิ นี่ดีดี water cut ไง
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง นี่มันมีนี่เหรอ
เฮ้ย
สวัสดีครับมีเพชรไหมเอ่ยขอเอ็กซเรย์ก่อนน้องนึงโอเค
โอ้ย
ข้างล่างมีเลวีนอยู่
สูตรนี้เลยเหรอโอเค
ส่วนนี้ได้เชื่อเราดิ
ได้ได้ได้
ใช้มาทุกงานละใช้มาทุกงานละ
ความพยายามพี่เยอะ
ขุดดิ่งลงไปเลยแกล้งเฟรมนะแกล้งเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาคนเรา
แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน
ใจเย็น
มันมี emerald เดี๋ยว
เอาไปปั๊มอะเอาไปปั๊มกับบีซี
นี่ก่อนก๊อปก่อนก๊อปก่อน แม่งดวงดีจริงๆเลยกูเนี่ย อ่ะเนี่ยนะก๊อปในหัวเป็นการก๊อปที่ทรหดมากเลยจริง
ขับที่ทรหด
นี่เลย เราได้ diamond เอ้ยไม่ใช่ diamond <laughs>
<laughs>
เราได้ emerald มา1 stack ละเฟรมเอาปะของเต็มละ
โอ้
โอเค
มันขนาดนั้นเดี๋ยว
เอาแค่นี้พอแล้วกันอยากได้เพิ่มค่อยไปหาเพิ่มตอนนี้อยู่ไหนเอ่ย
อยู่บนหัวพี่อะ
อะเอา ไม่ไปหาเพชรกันนะ เราว่าเราต้อง เดี๋ยวทำทอดให้แป๊บนึงมองอะไรไม่เห็นเลย
พี่ผมมีแผนพี่อยู่ไหน
ว่า
ผมมีแผนพี่
คือ
หันหลังมานี่หันหลังมานี่ อ่าวางบล็อกหน่อย
ฮ่าแป๊บนึงนะไม่ไหวละ emerald เยอะเกินไป
ปั๊มทองเลย
ดึงดึงอ้าวเฮ้ยไม่ใช่นี้
เราลืมทำของทองหรือเปล่าเราจะฆ่าโดนฆ่าตายหรือเปล่า
เออมันยังไม่มามันยังไม่มามันยังไม่มา แล้วก็ต้องมาหาทองอันนี้เอาแล้วแหละจริงๆ ingot อ่ะเราทำ
โอเค
ingot ได้ละ ดึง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 
ได้เต็มตัวเลยพี่เอาไป
หลบหลบดิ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 บ
เดี๋ยวกันเองระดับผมฟิว ข้าวโพดน้อย
เราได้มาเท่าไหร่แล้ววะเราได้มา7บล็อกละ ใส่เป็นกล่องอีก กูเพิ่งรู้มึงอยู่ใกล้ขนาดนี้ตามมานี่
เฮ้ย เอ้ยเอาว่ะ
โอเค
โทษคุง เอ้ยนี่ Enderman เดี๋ยวก๊อปปะก๊อปปะ
มันก็เป็นแมนยังไงวะเฮ้ยอ๋อ
ก็นี่ไงสุดโป่งไง
อ๋อ ender pearl ender pearl อ่ะตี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 แกลองมองตามมันดิมองหน้ามาเลยเห็นไหมมันไม่ตีมึงเห็นไหมเทพะล่ะ
อ่ะ ไม่เหลือพี่
ก็มัน warp เดิน warp ได้
ใช่อย่ามองยังวาร์ปอยู่
เมื่อกี้มันยืนนิ่งเห็นไหมตอนนี้แกมองตามนะ
ใช่ใช่แต่ถ้าเราตีมันก็จะหายไปเลย เอาหาย หาย
ไม่น่าเลย
เอาอ่ะรอรอรอมานี่มามานี่มามา
เดินสำรวจ fortress ก่อนละ
นี่มาไหนมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย Enderman อีกตัวหนึ่ง
ออกมาแล้วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย drop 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 drop
หายไปไอ้ยะมาแล้วมาแล้วไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาเอาเหรอ
อะไรของเฟรมเนี่ย เราไม่รู้ว่าเฟรมเป็นอะไรแต่ตอนนี้คือเราได้เพียบเลย
โอ้ ยเฮ้ยเฮ้ยพี่โดนกระตะเออรอด
ต้องบอกว่าเราได้ครบแล้ว
รอด drop เฮ้ยเรา drop ได้5 อัน
คือเรา drop ได้16อันแล้วตอนนี้
เนี่ย
อ๋อเนี่ยเจอแล้วเฮ้ยเจอ
เดี๋ยว
fortress แล้วไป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 
อ่ะไหน
นี่
โอ้
ตาบอดแล้วตาบอด นี่
โอ้มันไม่เห็นไง
เฮ้ยนี่อ่ะพอดีเป๊ะเลยต้องการ Blaze แค่ตัวเดียว จริงอยาก
ใช่
ถ้าเกิดเจอ spawner Blaze อยากก๊อป spawner เล่นมา
<laughs> ว่ะ
หามันดิ
<laughs> ค่ะสรรหาคิดนะพี่เนี่ย
เฮ้ย
เอาวะเจอแล้ว สังหารมาโอ้
โอ้โห
โอ้โอ้ยพี่เยอะไปโอ้จะตาย
อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างอยากรู้
ก็แหลกนะพี่
โอ้ my god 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 เปม
มันแหลกแล้ว
แล้วหนึ่งวันนึงกูทำโลกก่อนทำโลกก่อนโลกก่อนโลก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 
ไม่รู้แต่เข้าอ่ะ เออ สรรหานะเนี่ย
ใช่กูสรรหา
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยเอาว่ะ ไม่มีไม้พี่ เอามาชิ้นเดียวเอามาชิ้นเดียว
โอ้คนจนโอ้คนจนนั่นหนึ่งเอาไป
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไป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 แล้ว
ดอกว่าเหรอ
วิ่ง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 ได้แล้วได้แล้ววิ่งเดี๋ยวมาแปดอัน แต่จะเข้าไปอยู่เนาะ ใจแม่งนักสู้อ่ะพี่โทสสู้ๆครับคนเราเลิกกันไม่ได้
กูรู้สึกว่าชีวิตกูกำลังจะหาใหม่โอเคกูไม่แล้ว
เรียบร้อยโทษถูกตาย
สวัสดีจ้ะ
ไปที่ดีมาที่ดีมาที่ดีมา
เออ
<laughs> โอเคโอเค
จริงไหมแล้วว่าเราควรกลับโอเวอร์เวิลด์ไหม
ใช่ปะ
หมดหน้าที่แล้วไปวิธีกลับง่ายๆแป๊บนึงกูขอวางตอน
ปะ ใช่พี่มามามา
ว้าวตอนนี้เครื่องผมจะค้างแล้วทุกคน
โอเคผมตายละ
ทำไมกูรู้สึกตายยากจังวะเฮ้ยบ้านมีซี
แวร์
นู่น
ตาดียังพี่
ฮะเฮ้ยแป๊บนึงสักละ ฟิล์มวูมันยิงกูเป็นร้อยตัวเลย
โอ้ พี่
นอนนอนน้ำนึงเออนั่นแหละนี่มันรับแลก stick เป็นในนี่ไว้มันรับแลกลูกธนูกับธนูตัวนะ
เดี๋ยวลูกธนูเหรอ
นี่ไงกูได้ลูกธนูละเฟรมได้ลูกธนูแล้วเฟรมว้าว
เออเหมือนกันแต่ว่ามันห้ามแรกแล้วอะ
อ๋อเปลี่ยน
ไม่ได้ไงธนูได้ธนูแล้ว
นี่แกแลกทุกตัวใช่ไหมเนี่ยเฟรม
ใช่เลย
อ๋อเปลี่ยนที่นี่หมู่บ้านนี้จะมีแค่4ตัวแล้วนะคือทุกคนผมจะต้องการ NPC 2ตัวครับผมอยากทำชุดเกราะเพชรเนาะแต่มันไม่มีในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้มันอับมันเฮ้ยนี่ มาละ มาละ
ใช่เหรอไหนดูสิโอ้นี่ไงเอาแอมมาเราหมดนะพี่ขอหน่อย
แกแรก นี่ชุดเกราะเพชรโดยไม่ต้องทำอะไรนะครับสวัสดีจ้า
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อมันมีผู้พิทักษ์อยู่เฮ้ย creeper เซิร์ฟ
เอาเชียร์ค้างไปแล้ว
อ้าว อ๋อเอานั่นไม่มีใครเห็นแล้วกันอ่ะคนละอันไป
เฮ้ยโอเคเราต้องลองหาเพิ่ม
เฮ้ยเราได้แล้วเราได้แล้วเราได้แล้วเราได้ pickaxe เราได้ shovel ของแกจะเป็นขวานดาบประมาณนั้น thank you โอ้โห knockback ด้วย ดาบโง่มาก
น็อกแบ็กหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยมันเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศเฮ้ยเราเจอกองเฮ้ยเฟรมเราเจอรังโจรอ่ะแป๊บนึง
แคทู ใช่ใช่ จะเข้าเหรอ
ไปส่อง โอ้เรามีขวด XP 1 อัน
โอเคเอ้ยเอ้ยโจรโจรโจรยิงพี่พี่
เฮ้ยเราเจอขวด XP 1ชิ้นไม่เอาแล้วกัน เราเจอซากอีกแล้ว ซากปรักหักพัง แต่อุปกรณ์มาก็นึกว่าโหดขึ้นโอ้โห อุปกรณ์กระจอก
เฮียพี่โทรเข้าไปสำรวจส่วนผมไล่ตีนะ
ไม่เจออะไรเลยในซากอันนี้ ตรงนี้ลงดินเชื่อเราตรงนะ ไปขุด
นี่ปะ
ให้จะก๊อปไปละแป๊บนึง
แต่จะตายแล้วอ่ะ
อยากเล่นเตียงมันเออว่ะหาดิหาดิ สวัสดีครับเฮ้ยเจอรังหนังสือเนี่ยได้ละ
ได้แหละ
ได้ยังแมงมุมนะ มันเป็นรังหนังสือโอ้ย
อ๋อ
เราทำอะไรนะอ๋อเราทำเตียงโอเคแล้วก็ไม่น่าทำเตียงหายเลย
pickaxe สุดเทพมาปะ
เรามีอยู่
โอเค
โอเค ไปหากันด้านบนไม่ใช่อ๋อด้านบนไม่โอเคด้านบนเคลียร์แล้วกันนะ
เจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มี แต่ฝั่งแกจริงอู้ว้าวเร็วจังเลย
โอ้ย silverfish หมดเลย
โอเค
โอ้ย
ได้ โอ้
โอ้ย มารัวๆเลยพี่
มีน้ำปะมีน้ำปะ
อ่ามี
ทำน้ำฟรีตี้ให้หน่อย
พี่ถอด
ว่า
แล้วอาจไปกี่นาทีแล้วพี่
54
เข้าน้ำแป๊บ
เยี่ยมว้าวกูว่าเกิดต้องต่อปะ
ว้าว โอ้ ย
ไม่ต้องต่อ
ไม่ต้องแล้วพี่ โอเคเราจะต้อง
เออเรามีหลักการตีง่ายๆนะคือถ้าตีแล้วให้วาง cobblestone ไว้เป็นการ mark เอาไว้ว่าตีแล้ว
เออ
เช่นนี้เนี่ยตีแล้ว
โอ้ย
ของแกตีแล้วmark เดี๋ยว mark ให้แป๊บนึง อันนี้
โอ้ย
โอ้
ไหวไหมน่ะ
MLG อู้ไม่รอด
ตายเหรอพี่
ไม่รอดนี่คือ MLG ไม่รอดเลือดเหลือครึ่งหัวใจ เขาบอกมันยิงทะลุได้เว้ยทะลุละโอเค ลองอูTP มาเลยได้ไม่ใช่ TP เอ็นโฮมาเลย ดูมันหันหน้าก่อนมันหันหน้าทางไหน อุ้ย damage แรงมาก
ใช่ได้เหมือนแรงมาก <laughs> บิน
อีก
ต้องวางบล็อกขัดกันปะ
เจ้ยเวนเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยรอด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 
ไปรอดรอดรอดเหมือนกัน
เหลือสองอันขอเล่นหน่อย ไม่เข้าเลยแต่กูตายโอ้มัน อัดลงมา
ว่า
ไปต่อเดี๋ยวมาหนึ่ง
เดี๋ยวเซตพ่อเดี๋ยวาเซตมังกร เฮ้ยมังกร จังหวะนี้แหละ
กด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 
โอ้
มีอีกป่ะมีเฟรมอีกป่ะอุ้ย
โอ้ โอ้เชี่ย
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเราขอเตียงดีกว่า
โอเค เออเอาอ่ะ
เอ้ย เฮ้ยไอ้เฟนไอ้เวน
นี่ไงออกประตูแบบดีๆจะอ๋อ ไม่เอา
เยี่ยม
<laughs> เออไข่เหรอ นิ่งนิ่งพี่อยู่นิ่งนี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่
อ่ะ ไอเวนเฟรม <laughs> ก็เงินได้ด้วยเหรอ
<laughs>
โอเค
โอเค กลับโลก
ไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายเย่
เย้ เย้